สวัสดีครับ นี่คือการไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดมวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุด ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ นะ ศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะ ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์โบ๊ทมวยมันวันศุกร์วันนี้ถือว่าเป็นมวยมันวันศุกร์อัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนได้คู่มวยทุกอย่างลงตัว เมื่อทุกอย่างลงตัวหงแดงวันนี้ไลฟ์สดมาพร้อมกับเบอร์เรทล่าสุด เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะทักแชทเข้ามาได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของมวยมวยมันวันศุกร์วันนี้นะขอบอกว่าน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะคู่สามนะชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านนะแชมป์ ได้ สามแสน ชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านรถถังอีสานดาบรันสารคามเจอกับเพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะหนึ่งร้อยสิบเก้านี่คือคู่ชิงมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านขอบอกว่าน่าสนใจมากๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูมาชมนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้หงแดงไลฟ์สดมาพร้อมกับเบอร์เรทเลยเบอร์เรทเนี่ยสดสดร้อนร้อน โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยนมีมวยเปลี่ยน นักมวยนะสามฟอร์มล่าสุดเป็นใครมาจากไหนวันนี้พร้อมรบ มาที่คู่หนึ่งเลยนะคู่หนึ่งน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งเจอกับซุปเปอร์แบงค์ชอชนะศึก มวยคู่นี้เดิมทีตกลงชกที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบนะ แต่เมื่อ ทั้งคู่มาชั่งน้ำหนักปรากฏว่าเกินคนละสองปอนด์แล้วตกลงนะตกลง ลดมาต่อยที่นะพิกัดนะพิกัด ลดมาต่อยที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ต่อยที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า มวยคู่นี้นะน้องบีเนี่ยสิบเก้าจากกระบี่ขณะที่คู่ต่อสู้ซุปเปอร์แบงค์นี่จากยโสธร ซุปเปอร์แบงค์เนี่ยไม่เคยชกเมืองกรุงเลยนะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาชกที่เมืองกรุง เลทเปิดมานะน้องบีต่อ ห้าสี่ น้องบีเนี่ยฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกยกสาม แบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบชนะน็อกยกสามแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบผุดสุดท้ายแพ้สำริดดาบรันสารคามนะขณะที่ซุปเปอร์แบงค์ ไฟล่าสุดนี่ชกไว้ที่บ้านนอกนะปรากฏว่าชนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูมาชมนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูมาชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนี่คือการไลฟ์สด มวยคู่หนึ่งนะน้องบีนี่มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในเหนียวแน่นขณะที่ซุปเปอร์แบงค์เนี่ย นี่ถือว่าเป็นไฟต์แรกที่เข้ามาชก ที่เมืองกรุงนะถือว่าเป็นไฟต์แรกที่เข้ามาชกที่เมืองกรุงเป็นมวยขวา มวยคู่หนึ่งเลทเปิดนะน้องบีต่อ ห้าสี่ วันนี้ให้ต่อไปที่น้องบีมองว่าน้องบีนี่ชกเมืองกรุงบ่อย เคลื่อนไหวบ่อยขณะที่คู่ต่อสู้หงแดงมองว่าอาจจะตื่นเต้นนะอาจจะตื่นเต้นนิดนึงเข้ามาชกเมืองกรุงเป็นครั้งแรกโอ้โหมามาด้วยพิกัดที่เยอะมากๆถือว่าเป็นมวยใหญ่ คู่หนึ่งนะหงแดงชอบไปที่น้องบีมองว่าน้องบีเนี่ยชกที่เมืองกรุงบ่อยแล้วก็เคลื่อนไหวบ่อย มองว่า สภาพจิตใจดูว่าไม่ตื่นเต้นดูว่าชิวๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะซุปเปอร์แบงค์ชอชนะศึกสนุกนี่นี่คือคู่เปิดหัวนะ มวย มันวันศุกร์โทรฟูซู ศุกร์ที่หนึ่งธันวาคม เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่คือการไลฟ์สดถือว่าเป็นข้อมูลดิบอัปเดตล่าสุดขอบคุณนะตอนนี้ เอฟ ซี เข้ามาดูถือว่าเยอะมากๆตอนนี้ห้าสิบห้าคนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มาที่คู่สองคู่สองเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เจริญยศบุญลานามวยไทยเจอกับเพชรมนตรีสสุภานันท์ ร้อยสิบเก้าเจริญยศนี่ยี่สิบห้าจากตราดขณะที่ เพชรมนตรีนี่สิบเก้าจากพิจิตรฟอร์มล่าสุดของเจริญยศชนะน็อกยกห้าโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงแพ้เพชรธรรมราชศักดิ์ทวินนะอดเข้าชิงมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้าน แพ้รถถังอีสานดาบรันสารคาม ขณะที่เพชรมนตรีเนี่ยฟอร์มล่าสุดนะเพชรมนตรีฟอร์มล่าสุดชนะ ตาต้าเล็กพอหลักบุญชนะโยแพ้โยธินดาบรันสารคามแพ้ประตักนินซินบีมวยไทย เป็นมวยเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวลด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยเปิดเกมเดินหน้าแล้วท้าดวลทั้งคู่ขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมกันนะนี่ห้าสิบเอ็ดถูกใจหนึ่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทักแชทเข้ามาได้นะ ทักแชทแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ เจริญยศนี่ขวาเตะขวาต่อยขวาบูดุดันขณะที่เพชรมนตรีเนี่ยมวยขวาเหมือนกันเตะขวาต่อยขวา เปิดเกมโอ้โหมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครเลทเปิดนะเลทเปิดเสมอเจริญยศ มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเจริญยศเนี่ยดูว่าแกร่งกว่านะดูว่าแกร่งกว่าวันนี้เบียดบทชนไปชนมา เยอะไปเยอะมาหงแดงมองว่าเจริญยศดูดีกว่าเจริญยศจะเบียดเฉือนชนะ เพชรมนตรีเพชรสุภานันท์สนุก คู่หนึ่งนะเลทเปิดเสมอเจริญยศ มาที่ คู่มาที่คู่สามนะชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านโอ้โหน่าสนใจตอนนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามานะกดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้ห้าสิบเก้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้าน ชนะรับไปเลยเหนาะๆ สามแสนขั้นต่ำ รถถังอีสานดาบรันสารคามสิบเก้าจากกาฬสินธุ์นะเจอเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลยี่สิบสองจากนครศรีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้า รถถังอีสานสามฟอร์มล่าสุดนี่สวยงามมากชนะเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิลเคยชนะมานะชนะน็อกยกสี่ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองชนะ เจริญยศบุญล้านนามวยไทย ส่วนฟอร์มล่าสุดของ เพชรธรรมราช แพ้รถถังอีสานดาบรันสารคามชนะเจริญยศบุญล้านนามวยไทย ชนะรุ่งเรืองเล็ก นุ่มนิ่มที ที บี เอ็ม ยิม มวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะโอ้โหเคยชนะกันมาวันนี้สรีระรูปร่างลอยกว่าก็ต้องเพชรธรรมราชขณะที่รถถังอีสานห้าวเกินห้ามใจนะ รถถังอีสานเนี่ยมวยขวาเตะขวาต่อยขวาลูกอันตรายอยู่ที่ฮุกซ้ายลำตัวฮุกซ้ายเดินหน้าแล้วท้าดวลเข่าในโอ้โหมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครยิ่งวันนี้ชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านด้วยยิ่งยอมกันไม่ได้ขณะที่เพชรธรรมราชสัทวินนี่นะ ขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่นศอกคมชกได้ทั้งบุญและบู เลดเปิดหน้าเลดเปิด รถถังอีสานต่อ สิบเอ็ดแปด มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ลูกธาตุทรหดลูกเบียดลูกชนนะ ชอบไปที่ลูกธาตุทรหดลูกเบียดลูกทนของรถถังอีสานวันนี้รถถังอีสาน จะเบียดนะเบียดเฉือนชนะ เพชรธรรมราชคว้าแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้าน มวยคู่นี้ลุ้นดุเดือดโอ้โหถือว่าเป็นคู่มวยคู่ชิงที่ถูกคู่มากๆ สสนั่น ท่วมแจ่มหงแดงเบอร์หนึ่งครับขอบคุณครับผมโอ้โหนี่ถือว่าเป็น เอฟ ซี ที่ทักแสดงความคิดเห็นขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะนี่คือหงแดงไลฟ์สด มวยรอบ อ้อมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมนะแล้วที่สำคัญก็คือ เป็นนัดชิงมวยรอบ ซี พี เอฟ เอฟ ซี ไปดูที่เวทีมวยรังสิตไม่ได้เปิด True ยี่สิบสี่นะ True ยี่สิบสี่เริ่มถ่ายทอด สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มเปิดดูได้ มยุรีใยทอง เอฟ ซี กระบี่ขอเด็ดหนึ่งตัวครับอาจารย์โอ้โหเด็ดวันนี้เหรอ มวยวันนี้เบียดนะเบียดแต่วันนี้ หงแดง มวยมันวันศุกร์หงแดงชอบ ชอบไปที่แดงทุกคู่เลยวันนี้ชอบมวยต่อมากๆเลย ถ้าขอเด็ดเดี๋ยวคู่ต่อไปหงแดงชอบมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะ หงแดงชอบมังกรเหล็กเปิ้ลนครมรุยีใบทองมวยช่องเจ็ดอ่ะฮะมวยช่องเจ็ดเนี่ย เอ่อ หงแดงชอบนะชอบไปที่นิวปกรณ์เด้อ หงแดงชอบมากนิวปกรณ์ นิวปกรณ์สอโชคมีใจที่เจอกับเป๊กนะ เรทเปิดขึ้นมานะเป็กต่อให้รองไปที่นิวปกรณ์หงแดงชอบมากนิวปกรณ์นี่เป็นมวยมีของแล้วเป็นแชมป์มวยรากหญ้าเลยนะซีซั่นสอง แชมป์เยาวชนโลก แชมป์เยาวชนสมัครเล่นโลกสองสมัยซ้อนเป็นเด็กมีของไม่ธรรมดาถือว่าเป็นมวยดีนะแล้วที่สำคัญกระดูกมวยเบอร์มวยไม่ได้เป็นรองเป็กเลยนี่คือทีเด็ดหงแดงนะช่องเจ็ด วันนี้นะคู่คู่สามนะชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านนะให้อยู่ไปที่รถถังอีสานเลทเปิดรถถังอีสานต่อ สิบเอ็ดแปด วันนี้แม้ว่าจะตัวเล็กกว่า แต่หงแดงชอบไปที่ลูกท่าทองลูกเดินเบียดเดินชนมวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน มาถึงคู่เอกนะคู่เอกเนี่ย มังกรเหล็กเปิ้ลนครเจอชายโทนวออุรุชานะ เดิมทีอ่ะมังกรเหล็กต้องเจอคิวทองบอดีคิวทองมาไม่ยอมลดน้ำหนักอ่ะคิวทองมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามพิกัดที่ตกลงกันไว้หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้จึงต้องถอดคิวทองออกดึงชายโทนมาชกมามาชกแทน มังกรเหล็กเนี่ยนะมังกรเหล็กมวยขวานะเข่าในอาชีพเปิดเกม โอ้เดินเบียดเดินชนสรีระรูปร่างดีนะมังกรเหล็ก ฟอร์มล่าสุดของมังกรเหล็กชนะน็อกยกสามขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนแพ้วุฒิกรสวนน้ำทานคดีแพ้แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ เป็นมวยขวาเปิดเกมขณะที่ ชายโทนวออุรุชานะซ้ายแข้งซ้ายฝีมือ หมัดดีนะสมองมวยดีนะชนะน็อกยกสามชัดชัยดาบรันสารกามชนะน็อกยกสามฟ้าประธานสิงห์ สิงห์อาชาวินแพ้น็อกยกสี่เจริญสุขสจโต้งปราจีน ครบเครื่องนะครบเครื่องชายโทนนี่ครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในก็ดี มวยคู่เอกวันนี้นะ ชายโทนมาเนี่ย มาแบบปล่อยเลยปล่อยปล่อยชายโทนไม่ได้อยู่ในรายการนะขณะที่เอ่อไม่ได้อยู่ในการหงแดงได้สอบถามพี่เปิ้ลวันนี้โอเคอนุญาตให้ชายโทนชกได้มองว่าชายโทน มา ถามบอกซ้อมในภาวะปกติแต่เพียงแต่บอกว่ามังกรเหล็กวันนี้ดูดีกว่าวันนี้มาที่มาที่ร้อยสามสิบนะมวยคู่นี้มาที่ร้อยสามสิบ ชายโทนมาที่ร้อยสามสิบมวยคู่นี้เลทเปิดนะเลทเปิดเนี่ย มังกรมังกรเหล็กต่อสามสอง มวยคู่นี้หงแดงชี้ชัดไปที่มังกรเหล็กดูสรีระรูปร่างไม่ได้เป็นรองเลยโอเค อาจจะมาน้ำหนักน้อยนิดนึงนะมาร้อยยี่สิบกว่าๆแต่เป็นร้อยยี่สิบที่ผ่านการ ซ้อมมาเป็นอย่างดีวันนี้คู่เอกนะให้อิงไปที่มังกรเหล็กเปิ้ลนครในเหนียวแน่นบูดุดันขาแลกขาลุย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะชายโทนว่าอารุชา นี่คือมวยมันวันศุกร์ True for You ยี่สิบสี่ ศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมนะวันนี้ เน้นเน้นหนักไปที่มุมแดงทุกคู่เลยนะเน้นหนักไปที่มุมแดงทุกคู่ มาดูมวยรักมวยชอบมวยรักมวยชอบนะมวยมันวันศุกร์ True for you ชอบหนึ่งเลย ชอบหนึ่งทำทุนไปก่อนชี้ชัดไปที่น้องบีบ็อกบีบอยบ็อกซิ่งนะ น้องบีบีบอยบ็อกซิ่งนี่ชกที่ช่องเจ็ดบ่อย ไม่ใช่สิชก ที่เมืองกรุงบ่อยนะเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดคมศอกก็ดีขณะที่คู่ต่อสู้ซุปเปอร์แบงค์ ไม่เคยชกที่เมืองกรุงวันนี้อาจจะตื่นเต้นไปนิดหนึ่งคู่หนึ่งนะ เข้าไปที่น้องบีบีบอยบ็อกซิ่งเลทเปิดน้องบีต่อ ห้าสี่ วันนี้คู่หนึ่งให้ต่อไปที่น้องบี ส่วนชอบสองนะชอบสองชอบไปที่เจริญยศบุญล้านนามวยไทยเลทเปิดเสมอไหนเสมอกันมวยคู่นี้ขาแรกขาลุยด้วยกันทั้งคู่นะถอยหลังหกล้มขอบอกว่ามวยคู่นี้ถอยหลังหกล้มเป็นคู่มวยที่น่าดูชมอีกคู่หนึ่ง วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกบ้าดีเดือดของเจริญยศคู่ต่อสู้ก็บ้าเหมือนกันบ้าดีเดือดเหมือนกันวันนี้บูชนบูนะขาแรกขาลุยแต่หงแดงชอบไปที่ลูกหนักลูกแรงของเจริญยศวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์สนุกนี่คือชอบสองเลทเปิดนะเสมอเพชรมนตรี ส่วนชอบสามวันนี้นะให้ชอบไปที่รถถังอีสาน วันนี้รถถังอีสานนะ จะเดินแลกเดินเบียดเดินบทขณะที่เพชรธรรมราชก็ไม่ธรรมดาสรีระรูปร่างเพชรธรรมราชดูดีกว่าขาแลกขาลุยเหมือนกันนอกนี่มีแข้งขวามีเข่าในระยะประชิดมีศอกท่าทรหดดีเยี่ยมเคยเจอกันมานะเคยเจอกันมา เป็นรถถังอีสานเคยชนะมาคู่นี้ ชิงแชมป์มวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านชนะได้ สามแสน วันนี้ไม่มีใครยอมใครรถถังอีสานจะเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน วันนี้ทนได้ก็ทนไปแต่มวยคู่นี้หงแดงอิงไปที่รถถังอีสานเลทเปิดรถถังอีสานต่อ สิบเอ็ดแปด ให้ต่อไปที่รถถังอีสานนี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้าย ถูกยกมาด้วยกันทั้งคู่นะชอบสุดท้ายเนี่ยชอบไปที่นะ ชอบไปที่นี่เลยมังกรเหล็กเปิ้ลนครหงแดงมองว่ามังกรเหล็ก วันนี้สรีระรูปร่างความพร้อมดูดีกว่าเลทเปิดต่อ สามสอง ชอบสุดท้ายนะชอบไปที่มังกรเหล็กเปิ้ลนครเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะชายโทนวันนี้มาแบบชิวๆสบายๆมวยหูบ่าวเมืองการชอบมากครับขอบคุณครับน้องบ่าว เอฟ ซี ก็สามารถชมนะชม มวยหูบ่าวเมืองการได้ไลฟ์สดนะมวยมวยหูบ่าวบ่าวเมืองการนี่ข้อมูลมวยเพียบทุกอย่างดีหมดตรงไปตรงมา เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นบ่าวบึงการนี่ถือว่าเป็นน้องเลิฟ เอฟ ซี สามารถติดตามบ่าวบึงการได้จากการไลฟ์สดขณะที่ไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบึงการด้วยของหงแดงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สมพงษ์นะสมพงษ์ ร่ารักสัตว์ติดตามครับขอบคุณมากๆขอบคุณบ่าวเมืองกาญจน์ นี่คือน้องๆนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามหงแดงนี่คือข้อมูลมวยมันวันศุกร์อัปเดตล่าสุดเห็นยังไงนะเห็นยังไงก็เล่าอย่างนั้นทำการบ้านมาเป็นอย่างดีดูเอกสารเนี่ยทำการบ้านพร้อมเบอร์รงเบอร์เรทใครเปลี่ยนน้ำหนักมาเป็นยังไงนี่คือการบ้านที่จัดทำเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะ มวยมันวันศุกร์วันนี้นะยิงไปที่มุมแดงทุกคู่เดี๋ยวถ้าข้อมูลมวยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะติดตามได้ที่บ่าวบึงกาฬส่วนผู้สนับสนุนของหงแดงนะนอกจากหงแดงแล้วนอกจากบ่าวบึงกาฬแล้วยังมีมวยหูอาตีหมอชิด เอฟ ซี สมัครมวยหูตีหมอชิดได้นะสู้ได้ทุกหูชนได้ทุกตู้นี่ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทยเช่นเดียวกับบ่าวบึงกาฬวันนี้เวลาหมดหมดเวลา ก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนอย่าลืมนะเข้าถูกบังเอาสองข้างวันนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะศึกเจ้ามวยไทยช่องสามเดี๋ยวหงแดงไลฟ์สดพร้อมเสิร์ฟข้อมูลมวย มวยตัวไหนต่อเด็ดมวยตัวไหนต่อดีเดี๋ยวติดตามได้กับบทวิเคราะห์ และไลฟ์สดโดยหงแดงสุรินทร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ